กราบสวัสดีครับน้าๆทุกๆท่าน มื้อนี้ผมน้าบอมอีสานพาเลาะกะสิพาน้าๆมารับชมการยิงสวายน้ำแดงครั้งแรกของผมครับผม แต่ว่าช่วงแรกอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงเนื่องจากฝนตกครับน้าๆแต่ว่าช่วงหลังๆก็แก้ไขมาได้ครับ จั่งใดก็กราบขออภัยน้าๆมา ณ ที่นี้ด้วยครับผม จั่งใดก็ฝากน้าๆติดตามรับชมนำครับว่าเฮาสิหมานส่ำใดมื้อนี้สำหรับการยิงสวายน้ำแดงครั้งแรกครับผม เบิ่งช็อตนี้ดีๆครับผม ปลาขึ้นไกลแรงแล้วก็ฟ้าวยิงครับ เป็นครั้งแรกที่ยิง ลูกก็เลยย้อยไกลไปหน่อยครับผม รับชมกันเลยครับน้าๆ นั่นล่ะครับน้าๆตามภาพเลย ภาพบรรยายล่ะครับ บ่ฮู้ว่ามันรอดได้จั่งใดครับ สับตรงทุกคนครับ ถือว่ามันโชคดีครับผม รอดไปได้อีกหนึ่งมื้อครับปลาตัวนี้ ใหญ่ใช้ได้เลยครับน้าๆเดี๋ยวติดตามกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวใกล้สิได้ไปแก้ไขใหม่ล่ะครับ
ไม่ทันตัวเล็ก เป้ามาจากบึงหรือผืนนี่ เป้ามาจากในบึงไง อืม สวายเต็ง แต่งโคตรไวเลย โดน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 สวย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 หน่อย ได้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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว คูดของพี่คูดของพี่พี่ โอเคโอเคแป๊บเดียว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 ขอเวลาแป๊บเดียว
พี่โดนไหมวะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน พี่รอดพี่รอดพี่รอด ลังไว้น่ะ พี่รอดเมื่อกี้ใช่ ล้างมา ปล่อยทุ่นเลยวะ
ใหญ่กันนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
พี่บอมพี่บอมมาเล่นก่อนพี่บอมมาเล่นก่อน เล่นเล่นก่อน มีมีดมีอะไรไหม
นี่ไม่ได้พามา
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน แป๊บนึง
ปล่อยมาปล่อยมา ของน้องนัทน่าจะเข้าหลังเมื่อกี้
เข้าหลังเอาเลยดูลงเลย
เออเออ ขึ้นปืนเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้ก็
โอ้โหโอ้โห ผุดเดือดนะเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยวนะ โยนลงก่อน
หลังบ่ได้ครับนานาผมว่าโดนตรงไหนเขาป้าแล้วเขาป้าแล้วนัดเร็วนัดสายจะหมด
สายจะหมด
เออ ใหญ่ใหญ่ เกือบสิบ
กว่า
ไม่แน่ก็สิบกว่า อย่าอย่าอย่าลังแรงเว้ย ดีๆนะ มาบ่
ไม่รู้ว่า ไม่ปล่อยทุ่นได้ถึงนะ มาเลยอย่างของสี
เซฟติดเรา
ของผมของผม ไปเปิดเบาะออกก็ได้ ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
สลายปะ เดี๋ยวก็วิ่งออก ออกยัง อย่าลังอย่าลัง
สวย สวย เอามาเอาสายเอาสายเอาสายมาเอาสายไหมผมเอาโยมา
มือซ้ำในตำนานรู้จักเปล่า มือซ้ำในตำนานนะรู้จักเปล่า เอามาทางนี้ โอ้โห สิบสิบสามสิบสี่ เอามามา พี่ขอเป็นมือโยดีวันนี้
ไม่ต้องดึงนะ
โอเค
ให้เกี่ยวเฉยๆ
ได้ครับน้อง
ไม่ต้องดึงให้เกี่ยวเฉยๆอ่ะ อ่ะ
ไม่ยอมพี่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน เต็มกลางหลังเลยบอกเลย
อืม สับโดนโดงหลังพอดีเลย เดี๋ยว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  พี่ไปฝั่งนี้วะน่าจะถนัดกว่า หลังให้มันยอมดิ
มันไม่ยอมเลยต้องโดนนัดมัน
อืม ปลาสิบหวา หลังมันขึ้นมา
เอาเลย เดี๋ยวต้องก็ได้พี่ ไม่อยู่ปล่อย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  มานี่
เอา ติดสายมามาพี่ล้างให้น้องน้องน้องเกี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยขา
เอาเอา
อ่า
ฮ่าย
ขาไม่ขึ้น
เอา มามา สิบกว่ารุดครับนั่นน่ะ
โอ้
นัด
เอาจนได้
ของพี่รอดทิศเดียว พี่สับเข้ากลางตัวเลยใช่ไหมเมื่อกี้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาบนเอาขึ้นมาบนวาง
ไม่ต้องลงล่างลงล่าง นั่นเมื่อกี้สามทีไม่โดนโดนที
มันต้องให้พี่มามันถึงจะยิงโม้ได้อะ ถ้าพี่ไม่มาไม่มีใครให้โม้ถูกป่ะ
ไอ้ยา
ยังผุดเลยป้า
คิดคิด
ป้ายังผุดเลย ยงเยงหมดนะดิแก้ออกให้หมดเลย นี่ครับนั่นน่ะใช่ นัดยกให้นานาได้ชมดิ อุ้ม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 เงียงอุ้มสายก็ได้ หน้าเบิ้งครับผม นี่ครับ โอ้โอ้โอ้ระวังระวังระวัง สิบกว่าแน่นอนครับโอ้ย นี่ครับสาบสองคน โดนคนหนึ่งครับโอ้โหสิบหลอ
ประมาณนั้น
ประมาณโอ้โหครับนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามตัวต่อไปกันเลยครับปลากำลังผุดเดี๋ยวเขาได้อยากเก็บปลาก่อน ถึงบ้านแล้วครับนะเอา มาเบิ่งครับกิโล เบ็ดกล้อง หมด เอา ถ่ายไว้ประมาณสิบ สิบเอ็ดสิบสองครับเดี๋ยวดูเท่าใด สิบครึ่งใช่ป่ะ
สิบโลครึ่ง
สิบโลครึ่งไม่ถึงสิบสามที่ตามกำหนดไว้ว่ะ
บอกเลยว่าสิบมันน่าได้อยู่
เอา